เรียนไปเลย
โอ้ สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่ที่อู่ช่างสีบ้านโคกสี
ตามขวดเลยเนาะแม่
ผมว่าจะเอากระบะตัวเนี้ยลงขายในเฟซนะครับพ่อใหญ่ศรีบอกว่าขับเอาไปบ้านหันรถพะนะบ้านหันมันก็เป็นโรงของเก่าเหรอพ่อใหญ่ เนี่ยผมจะขายนะครับไม่แพง ตัวนี้ใครอยากได้หมื่นแปดมาเอาเลย ที่ผมเอาออกก็เพราะว่ามันใหญ่ใหญ่โตมโหฬาร นะครับแต่ถ้าใครเป็น รถดำที่อยากเอาไปวิ่งพวกข้อเกษตรหรือว่าร้านอุปกรณ์ก่อสร้างก็ ก็ได้นะ มันกว้างนะครับมันสองเมตรสิบ นี่นะครับสองเมตรสิบมันเท่ากับ มันเท่ากับรถ เดก้ารถ ฮีโน่เมกาเลยนะสองร้อยสิบ สองเมตรสิบความกว้างแล้วก็ความยาวสี่เมตร ผมก็เลยบอกว่าอ่าผมมี กระบะลูกหนึ่งอยู่ที่บ้าน อยู่ที่โกดังเดี๋ยวพาไปดูนี่แหละ แต่ถ้าใครที่ อยากจะเอาไปทำน้ำเกษตรต่อข้อขึ้นทำน้ำเกษตรที่เหมาะเลยวิ่งข้าวนะครับ นี่ พื้นยังดีอยู่ นะครับพื้นยังดี
เออยังไงแฮะไม่หาที่ทำตัว
พื้นไม่ทะลุนะ แล้วก็เชสซีเทียมอะไรก็ดีนะครับดีอยู่
ตรงนี้ไม่เดี๋ยวอันนี้
นี่ พื้นดีเชสซีเทียมก็ดี คือพ่อใหญ่ขัดสมมติเขาต่อดำอยู่สองนี่พ่อใหญ่ว่าเงินเงินแสนหนึ่งอยู่ป่ะนี่ นี่ไหม ประมาณเท่าไหร่จังหมื่น เก้าหมื่นกว่า
เอาตัวเนี่ย
ไม่ที่ตังค์ตรงนั้น
มาลายดอก
หมื่นแปดนี่พ่อขายป่ะ
ก็ขายขายเลย
ขายแล้วเนาะขายขาดทุนไปแล้วเนาะ ลูกนั้นซื้อมาตั้งสามหมื่นลูกนี้ขายหมื่นแปด
เออบักบุญบักบุญไม่ได้หรอมันก็มาบุญอ่ะ
เออพ่อใหญ่บุญไหมเออเหมาะเลยนี่นี่
ไปบุญไปบุญไปบุญโทรหาบุญ
เห็นเราไปเบิ่งอยู่โกดังใครอยากได้ก็มาเอาเลย
บอกว่า ความกว้างได้บักบุญมั้ย
สองเมตรสีมันกว้างโพด
บ่อันนี้
อ๋อครับที่เจ็ดสิบห้าพ่อใหญ่บุญกับเจ็ดสิบห้าละแคนเตอร์น่ะ เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าแคนเตอร์ นี่เราก็จะ เอาไปพ่นสีสักสีก่อนนะครับ ดูโชคป้าพ่อใหญ่เขาก็ใส่โชคใหญ่ครับเด็ เขาไปเรียนนี่อย่างเขาก็ใส่โชคใหญ่ครับเด็ แล้วคันนี้เชสซียังดีอยู่นะ คิดแต่ว่าดัมมันใหญ่เกินไปแล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ล็อกกี้หกเกียร์ นะครับเดี๋ยวเอาไปพ่นสีสวยๆยกดัมใส่แล้วก็ไปทำสี เออพอดีแหละข้านหนามาเปลี่ยนพร้อมเลย เอาข้านหนากับขึ้นพร้อมแล้วอยังเงี้ยใส่พร้อมอยู่ในโกดัง มันเป็นหาน็อตเปลี่ยนเป็นหกน็อตไปเลย
แล้วนั่นเอาดุมมันว่าเดี๋ยวให้นี่
เอ๊ะ
สองสองอัน
ใส่ใส่มึงดู
ดุมเอาแตะดุมมัน
ใส่ดุมยัง
ไว้ที่มาตัวตัวทางไหน
เฮ้ โอ้เปลี่ยนแต่ดุมก็ได้ดิ
เมียน อ๋อมันก็ตัวเดียวกัน
เต้เพราะท่านกับเปลี่ยนแต่ดุมตัวกัน
เบิ่งลูกเบิ่งลูกปืนนะ
เออเบิ้งแต่ลูกปืน
ก็เบิ่งแต่ลูกปืน ว่ามันเบอร์ต่อกันว่าเบอร์ต่อกันก็โอเค
เออเปลี่ยนดุมกันเลยแต่ว่าผมซื้อ
แต่ว่าตัวนี้มันก็ตกร้อยที่หมานี่เนาะนะเห็นไหมเห็นไหม ตั้งแต่รถนอกเห็นไหมเห็นไหม
แมน แมนมันก็คือ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
มันคือรุ่นสั่งลุยเลยนี่มันก็จกได้นี่เห็นไหม
เอออันเดียวกัน
แต่ว่าเปลี่ยนดุมได้ยุ่นปะ
นี่เด้เบิ่งดมแบบไว้เบิ่ง
อืม โอเค เดี๋ยวเราไปทำสีนะครับสีไม่ได้บวมไม่ได้อะไรนะแค่ว่าเป็นผิวเฉยผิว ให้ขัดออกแล้วก็ทำสีให้ดี
เห็นหมดแดงโอ้ กูผ่าเต้าเลยกูเราเย็นบักหมดแดง
เอาจะมากันขึ้นมาเป็นศิษย์เอกด้วยเนี่ย นี่เราก็ตัด
เขาให้มาแล้วนะ
ตัดออก
เอาหมดแดงเบิ่งหมดแดง
ใครที่อยากได้ก็ศูนย์แปดห้า
เบิ่งตาม เบิ่งยังไงกันเนี่ย
ห้าแปดห้า เก้าเก้าศูนย์สอง นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยกูเจีย
ติดต่อมาได้เลยดัมสวยๆอยู่เลยนี่ แต่ผมขายไม่ได้เพราะว่ามันใหญ่เกินไป มีคนมาดูก็บอกว่าดัมนี้มันใหญ่โพดมันก็เลยขายไม่ได้ ตำหนิตรงนี้ฝาข้างหมื่นแปดเอง ใครอยากได้ก็มาเอาเลย หรือจะให้เอาไปส่งก็มีค่าน้ำมันแค่นั้นแหละ
เมื่อมันตรงมา ตู้เสียมเนี่ยมึงเอา
เอากระบอกมันจะใส่ไปยังไง อยู่ใต้ดิ เออนี่นะครับ เออ เดี๋ยวพามาชูมาดูชุดกระบอกนะครับชุดกระบอก นี่ได้ชุดกระบอกใหญ่เบ้อเริ่มเลย ใครอยากได้ก็ เอาพ่อใหญ่บอก พ่อใหญ่บอกกระบอกไปน้ำตินี่ เอาไปไว้น้ำกันแล้วไว้ทั้งหลังกันแหละ นะครับใครอยากได้ก็ มาดูเอาได้กระบอกใหญ่เลย พ่อใหญ่ขันเขาเอาไปลงกึ่งตัดกระบอกย่นไหนพ่อใหญ่ ช่างกิโลก็ได้แล้วนี่ที่จริง เฮ้ย เสื้อเผาผู้ใดวะเฮ้ยของผมตินี่ แม่นปะ
เอาออกเท่านั้นแหละไปซื้อมา
ฮะ
ไปซื้อน้ำมันเมามาใส่
ออกจากขั้นไหน
ออกไว้อย่างเงี้ย
โอ้แล้วไปซื้อเอาคือว่าถามอยู่เฮียนกับมีนะ
อืม
สองเซนพุ่น
เนี่ย
ฮีโน่น่ะเสื้อเผานี่แหละ
บ่แม่นอันนี้บ่เอาเขา
บอบอแมนหมายถึงว่าเป็นเอฟแหม
เขาร้อยห้าสิบใส่
อ๋อ
โอ้ร้อยเจ็ดสิบ
เออ
อีสูร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อเป็นนั่นดุมหน่อยที่คือกัน
ดุมใหญ่
ดุมใหญ่เอฟ
แต่ว่าเพียงไก่ตัวเดียวกัน
อ๋อเขาก็เลยถอดเอาเอากระโหลกกันไป
แมน
ขั้นดำมันดีมั้ย
คือคือตัวนี้มันโตเอาออกจากไอ้ตัวนั้นมันเพียงเก่า เครื่องร้อยยามมันขยี้บ่ได้ยามมันบ่แห้ง
อืมขายป่ะนี่
ขาย
เจ้าบาทจะขายเจ้าบาท
ไอ้เจ้าบาท
บ่มีเฟืองไทยบ่ถามไว้จะเอฟซีเป็นอยากได้
เออ
เจ้าบาทเพื่อนนี่จะขายเจ้าบาท หกพัน หกพันเอาป่ะ
เออหกพัน
มันมันมันบ่มีเฟืองไทยไหมหกพันเท่าละ
เออ
ใครอยากได้ก็มาเอาหกพันนะไม่มีเฟืองท้ายของหัวการ์ตูนร้อยยี่สิบ
โอ้ยร้อยสาม
โอ้ร้อยสามสิบหัวการ์ตูนร้อยสามสิบ
ตัวเดียวก็กิน
เอาคันร้อยสามสิบกระซี่มันก็แปดสิบห้าต้น
เอาได้ง่ายเนาะ
กระซี่แปดสิบห้าป่ะ
ได้ง่ายเนาะง่ายเต่าเนาะ
ง่ายเขาอ่ะ
ง่ายเขา
แสดงว่ากระซี่แปดเจ็ดสิบห้า
ตัวนี้เจ็ดที่หมาดิร้อยสาม้
โอ ร้อยสามสิบกระซี่เจ็ดสิบห้า
ร้อยสามสิบตาตาเหลี่ยมไหมตัวแรกไหม
เข้าใจเข้าใจ
อันนี้เอาเอารอยนั่นมาใส่
อ่ะโอเค ถ้าใครสนใจอยากได้ดัมชุดนี้ก็ มาดูได้ที่โกดังนะครับ หมื่นแปดได้กระบอกด้วยโคตรคุ้มอ่ะ นะครับพื้นยังดีพื้นยังสวย
ขายเงินหามาจะเอาไปเนี่ย
โอ้ยจังหมื่นแปดซะหมื่นหาวไปขายของห่างเขาก็ได้ตัวนี้แล้วเนาะ โอ้บ่หมื่นแปดเสียดายมันงามอยู่ มึงในเฟียมมันงามเปลี่ยนฝาขางไปงามเลยเนี่ยเอาไปเฮ็ดข้อเกษตรเนาะพ่อใหญ่หมอบ่ ครับพ่อใหญ่ถ้าไปเฮ็ดข้อเกษตรบอกย่างหมอเลยเนาะ ไปวิ่งข้าวเหนียว กระบะสองเมตร ซื้อแค่หัวชัดซีร้อยสิบห้ามาที่ว่าคันละเจ็ดแปดหมื่นอ่ะทุกวันเนี้ยเขาขาย เจ็ดแปดหมื่นมาปุ๊บวางอันนี้ใส่ได้เลย กระบะลูกนี้ใส่ได้เลย อันนี้ผมก็มีกระบะอยู่แล้ว ขาดทุนกับงานนี้แหละเอากระบะลงขายหมื่นแปดยกกระบะลูกละสามหมื่นขึ้น เราไปหาทออยู่ดิ ท่อไอดีมขาด อืมแล้วฉีดกับคัดล่างกันละ คาซี่มันยังดีอยู่บ่บวมบ่ยัง แค่มันเป็นสนิมลอกๆปกบอกมันเลยสิ ล่างแล้วคัดเอาดีๆพ่นสีแล้วดีๆยังเอามาใส่กระบะ สแลกก็เปลี่ยนใหม่นะทุกคน สองข้างเลยเปลี่ยนใหม่ ท้าย F คันนี้ ท้าย F เกียร์ล็อกนะครับ ก็ ทำเสร็จแล้วถึงจะตั้งราคา เพราะว่าคันนี้วิ่งดี ผมก็เลยต้องยอมเพิ่มทุนเอากระบะลูกนี้ออกเพราะมีลูกค้ามาดูสองเจ้าสามเจ้าบอกว่า กระบะมันใหญ่มันสู้ไม่ได้ ถ้าจะซื้อไปวิ่งดินสู้ไม่ได้ถึงจะเป็นเกียร์ล็อกก็สู้ไม่ไหว ก็เลยเอาตัดสินใจเอาออกซะ เอาลงขาย แล้วก็จะเปลี่ยนคานหน้าเป็น คานหน้าหกน็อตนะครับ ตอนนี้เป็นห้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหก นะทำสีใหม่ เนี่ยสีโป้ไม่ดีแต่ตัวรถไม่ได้บุบไม่ได้ทะลุอะไรนะสีโป้ไม่ดีมันร่อน อันนี้ภายใน ครับภายใน ก็จะทำภายในปูหญ้าปูอะไรให้อย่างดี โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าเออเดี๋ยวเราไปดูกระบะลูกนั้นที่โกดังครับ เอาละครับพ่อใหญ่ศรีจะเล่นท่าเสียวอีกแล้ว แกชอบเล่นท่ายากครับพ่อใหญ่ เป็นคนที่เก่งนะครับประสบการณ์เยอะ ช่างรุ่นเก่าๆนี่สุดยอด แต่ว่า ดูมือเด็กน้อยในเด้อพ่อใหญ่เด้อ หนีบมือกันเด้อ อ้าว เอ๊ะเคียนตัวเล็กๆนี่สุดยอดเลยอ่ะ เคียนพ่อใหญ่ศรีสองตันเก้าเองนะ ตัวรถก็ไม่ได้ใหญ่ แต่ดูสิเวลายกของ สุดยอดเลย จะยกแต่ละทีล้อหน้านี่ยกขึ้นข้างหนึ่งเลยนะ พอยกตัวนี้เสร็จปุ๊บก็จะมายกตัวนี้ครับ นี่ นี่ยกตัวนี้ เอาตัวนี้ไปใส่ใส่กลับ คืนเพราะกระบะลูกนี้มันใหญ่โพดมันเหมาะสำหรับรถวิ่งเกษตรนะครับ พวกวิ่งข้าววิ่ง มัน นะครับปีละหนสองหน ถ้าวิ่งดินไม่ไหวครับ ถ้าใครมีรถ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าที่เป็นคอกไม้นะครับ อยากจะได้กระบะไม่แพงราคา หมื่นแปดพัน นะครับเอาไป เสริมข้อขึ้นนะครับวิ่งเกษตรก็นี่นะครับมาได้เลย นะครับ ราคายุติธรรมมากขายถูกออกไปเลยเพราะว่า ถ้าจะไปขายของเก่าก็เสียดาย สู้ดีขายให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านดีกว่า อย่างน้อยๆเราก็ ให้ ผลประโยชน์กับคนดู อ่ะอย่างน้อยๆคนมาดูช่องท๊อปแท๊ปก็เออแกก็มีของถูกนะไม่ใช่ว่ามีแต่ของแพง นะครับ เวียงเวียงเวียง เออ อ่ะ ผมไม่อยากอยู่ใกล้นะเวลาพ่อใหญ่ทำงานมันเป็นกวนประสาทแก อยู่ไกลๆนี่แหละ
อย่าดึงมันแหลมมึงอย่าดึง
ลองต่ำๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ เออเก่งมากเลย
เดี๋ยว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 
อย่าดึงห้ามดึงถ้าดึงมันจะล้ม ปล่อยให้มันไปตามแรงมัน แรงดึงนิดเดียวก็ทำให้ล้มได้นะครับเพราะว่ามันโน้มไปไกล เพราะฐานล้อไม่ได้กว้างนะครับรถเครนรุ่นเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ๆเนี่ยโห เหมือนหิ้วบินโตไปวัดเลย เอาลง เฮ้ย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  เฮ้ย เอ๊ ถ้าไม่ได้เล่นท่ายากเนี่ยมันเป็นยังไงพ่อใหญ่ โอเค ทำให้เด็กเสียวอยู่เรื่อยเลย